สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือด Blockchain ทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2023 นะครับ Fear and Greed Index 41 จังหวะนี้ 37 คลิปนี้แน่นอนต้องพูดถึงป๋า Charles Hoskinson ของเรา วันนี้มีข่าวทั่วสื่อข่าววงการคริปโต ข่าวคำพูดของป๋า Charles ที่ค่อนข้างกร่างนะครับป๋า Charles บอก SEC ไม่มีทางยุ่งกับ Cardano SEC ไม่มีทางยุ่งกับ ADA Token นะครับป๋า Charles ล่าสุดแกไปให้สัมภาษณ์กับช่องคริปโต ช่องที่ชื่อว่า Corey Costers Crypto Coins การให้สัมภาษณ์ประมาณ 50 นาทีนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงคดีความระหว่าง SEC กับ Coinbase SEC กับ Binance US SEC กับ Ripple นะครับป๋า Charles แกพูดงี้แกบอก คดีความที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นคดีความระหว่าง SEC กับ Crypto Exchange ถ้าใครจำได้นะครับSEC ยื่นฟ้อง Coinbase ยื่นฟ้อง Binance US และในคำฟ้องเนี่ย มีการอ้างอิงคริปโตเคอเรนซี 12 โทเค็นนะครับ Filecoin BNB Solana Matic ADA อยู่นั้นด้วยป๋า Charles บอกนั่นมันไม่เกี่ยวกับSEC กับ Cardano นะ มันเกี่ยวกับ SEC กับ Crypto Exchange และตรงเนี้ยถ้าอ้างอิงกับคดีความของ Ripple XRP กับ SEC เนี่ยศาลตัดสินแล้ว XRP บน secondary market ไม่ถือเป็น security สิ่งที่ถือเป็น security คือการขาย XRP กับนักลงทุนสถาบันนะครับ แล้วป๋า Charles แกบอก และถ้าประธานแกรี่จะเล่น Cardano เพราะ Cardano เคยมี ICO เนี่ย เราฉลาดพอ เราไม่ได้ทำ ICO ในสหรัฐอเมริกา เราทำ ICO ที่ประเทศญี่ปุ่น และเหตุผลที่เราทำ ICO ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะเราเคยพยายามขอความชัดเจนกับ SEC แล้ว แต่ SEC ไม่ให้ความชัดเจนกับเรานะครับ ก็ป๋า Charles แน่นอนแกมาจาก Ethereum นะครับ แกรู้ตอนนั้นเนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยแกรู้ว่าเริ่มดูไม่ดีแล้ว เริ่มละ SEC อาจจะมองว่าทุกอย่างเป็น Security ก็ได้นะฮะโดยเฉพาะเหรียญที่มีการ ICO ในสหรัฐอเมริกา แกก็เลยไปทำ ICO ที่ญี่ปุ่น และการขายให้นักลงทุนสถาบันการขาย ADA ช่วงแรกเนี่ยก็เป็นนักลงทุนสถาบันในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วป๋า Charles แกเหน็บแกบอกไอการที่ประธานแกรี่ลงมาเล่น Crypto Exchange เนี่ย แกไม่ได้มากวดขันนะว่าอะไรเป็น Security อะไรไม่ใช่ Security ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเกมการเมือง ดูยกตัวอย่างดูเนี่ย ดูพรรคที่แซมแบงก์แมนฟรีบริจาคเงินให้มากที่สุดสินะครับป๋า Charles ไม่ได้บอกว่าพรรคอะไรแต่เราทราบดีเป็นฝั่งเดโมแครตนะครับนะเพื่อนๆน่าต่อภาพออกนะครับ ก็ป๋า Charles กล้าออกมากร่างกล้าออกมาย้ำว่า ADA ไม่ใช่ Security เพราะอะไร เพราะแน่นอน XRP ชนะคดีว่า XRP ในส่วนของ secondary market ไม่ใช่ security นะครับ เพราะนั้นก่อนหน้านั้นเห็นได้ชัดป๋า Charles ไม่กล้าออกมา แรงๆแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้แกค่อนข้างมั่นใจนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ มีคนแชร์กันเยอะมาก คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา อีกข่าวหนึ่งนะครับ เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกพี่ ข่าวเกี่ยวกับ ทอร์นาโดนะครับ ฝากพี่บอลดูข่าวทอร์นาโดหน่อยครับ ก็ข่าวเกี่ยวกับ Tornado Cash หรือ Tornado Cash แล้วแต่ว่าใคร เรียนภาษาอังกฤษจากไหนนะครับ สหรัฐอเมริกาล่าสุดเนี่ยจับกลุ่มตัว 2 ผู้ร่วมก่อตั้ง Crypto Mixer Platform Tornado Cash บางข่าวบอกจับได้แล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งกำลังหลบหนีนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สืบเนื่องจากปีที่แล้ว หลังจากที่อัยการสหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวหาว่าแพลตฟอร์มอย่าง Tornado Cash เนี่ย ถูกใช้เป็นแพลตฟอร์มในการฟอกเงินให้กับกลุ่มแฮกเกอร์นะครับทั้ง Axie Infinity ทั้ง Harmony Bridge สำคัญสุดเกาหลีเหนือนะครับ แล้วก็คนที่มีรายชื่ออยู่ใน การคว่ำบาตรหรือ list ของการคว่ำบาตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ใช้ Tornado Cash และเนี่ยเขามองว่า Crypto Mixer Tornado Cash ถูกใช้ในการฟอกเงินกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยมีการจับกลุ่มผู้ร่วมก่อตั้งเข้าคุก ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่ แบ่งชุมชนคริปโตเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งที่มองว่าถูกต้องแล้วทำถูกแล้วควรจับควรปิดแพลตฟอร์ม เพราะมันมีสีเทาเยอะนะคนที่เป็นแฮกเกอร์เอ่ยอะไรเอ่ยค้ายาเอ่ยเนี่ยใช้ Tornado Cash ตรงเนี้ยมันทำให้คริปโตเสียชื่อเสียงนะครับ กับอีกกลุ่มคนที่มองว่า แพลตฟอร์มเกี่ยวอะไร แพลตฟอร์มผิดอะไรทำไมรัฐบาลไม่ไปจับ คนที่นะเป็นพ่อค้ายาพวกก่อการร้าย หรือพวกแฮกเกอร์มันเกี่ยวอะไรกับแพลตฟอร์ม Crypto Mixer นะครับ ก็ เรื่องนี้พูดยากเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องขาวกับดำนะครับ มันรายละเอียดมันค่อนข้างละเอียดอ่อนสำหรับโดยเฉพาะคนที่เป็นสายแบบคริปโต decentralized จริงๆเนี่ยอาจจะมองว่าตรงนี้ไม่แฟร์นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม